ค่ะ FC tukta saowsuphan channel นะคะ ตอนนี้ก็มี FC มาจากกรุงเทพมาหาลุงกับป้านะคะ พอดีลุงก็ยังทำงานอยู่ค่ะ ป้าก็เลย มาคุยอยู่เป็นเพื่อนก่อนนะคะ
ก็ตอนนี้ก็กำลัง ทำหลังคานะคะ ที่จะเป็นโรงรถข้างบ้านลุงนะคะ เช้าแล้วค่ะนะคะ ลุงทำแต่เช้าเลย นะคะวันนี้ไม่ได้ถ่ายไลฟ์เลยมัวแต่ กดสร้างรายได้ ยังไม่เสร็จเลย มัวกดสร้างรายได้
อยากไปหาย่าชีนะคะ ย่าชีนะรู้สึกว่าจะลำนะคะให้กับสายบุญนะคะ เพราะว่า
FC มากับรถหรูนะคะนี่
สายบุญนะคะได้ 20,000 sub แล้วนะคะ
รถของท่านนะคะเนี่ย
ดีใจกับสายบุญด้วยนะ
ขออนุญาต FC บันทึก
ก็วันนี้ก็มี
ภาพและเผยแพร่ภาพนะคะ
นะคะอยู่กทมนะคะ ดูเขานะคะเขามาซื้อทอง อยากมา เยี่ยม อยากมาเป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้า
เขาคือ FC มาจากกรุงเทพ
FC จากกรุงเทพ
มารถหรูด้วยค่ะ
เคลียร์ยัง40,000อ้าวเห็นเขาบอกว่าเจอ40,000ไปทำอะไรมา
เจอ40,000
ปาไปเจออะไรมา40,000
โอ้ยมันหลายเดือนแล้ว
เหรอ
เจนี่เด็กไทยอย่างนี้เลย
ขอเขาแล้ว ขอก่อนแล้ว ขอบคุณค่ะ FC เข้ามาพูดคุยนะกับเบนนะกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามฝากด้วยนะคะช่องเบนซ์เฮดีกอก ไม่ธรรมดา โอเคโอเคโอเค
เราไม่ตรง
เนาะ
ข้างหน้าเข้าต้องเยอะ
มืออาชีพคนดู
แบบว่า ตรงนั้นมันดุ้งออกเนาะ ตรงกลางดุ้ง
ใช่ถูก
ตรงนี้ล้ำ
อืม
หรือว่าตาเราไม่ดีปะ
ที่บ้านนี้ไม่ได้ ขนาดล้างทางล้างบอกว่าถ้าปลูกแล้ว ไม่ได้ยังไม่ดีเพราะพี่น้องทำนะ ลองดิ่ง อันนี้ก็ดิ่ง ไม่ดิ่งเลยเขาเอาไม้ออก อันนี้ออกมาเยอะนะตรงกลาง
พี่เขาเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันเนาะ
ไม่
แม่
โอ้โอเค ถามเขา ฝนตก โอ้ยโอ้งาม
อ้าวเม็ดฝน
ฝนตกแล้วค่ะฝนตก
เม็ดฝนมาแล้วป้าแตน
ฝนตกแล้วค่ะ ฝนตกแล้วค่ะ
ขออนุญาตนะคะ แป๊บ
ฝากกดไลค์กดแชร์ tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
วิ่งฝนตกแล้ว
สวัสดีค่ะ
ฝนตก
จิบ